เพื่อนวันนี้เดี๋ยวเราจะเก็บผลไม้ไปให้ปลากินกันเนาะ นะครับ เอิ้นว่า มะละกอเนี่ยมันสุกเพราะว่า <laughs> เราไม่ได้ดูแลมันนะเพื่อนนกก็กินไปแล้วก็ดีครับดีใจเหมือนกันก็แบ่งนกกินเนาะ แต่อย่าให้นกมากินเยอะเดี๋ยวมันจะ กลายเป็นแหล่ง ที่นกมาอาศัยอยู่มากเกินไปก็ไม่ดีระบบนิเวศมันควรจะพอดีพอดีนะเพื่อนเดี๋ยวผมไปเก็บมะเดื่อฝรั่งต่อนะเพื่อน เพื่อน อ่ะ พาไปเก็บผลมะเดื่อฝรั่งไปให้ปลากันเพื่อน พอดก่อนจะคลิปไม่ยาว อ่ะผมมาถึงมะเดื่อฝรั่งนะผมเก็บไปให้ ให้ปลานะเก็บแบบสดๆอย่างนี้ก็ได้นะเพื่อนเนี่ย เนี่ย แล้วถ้าให้ดีก็เอาแบบหล่นๆเนี่ยยิ่งดีเพราะว่า หล่นๆเนี่ยคือมันมันก็ มันก็เริ่มจะสุกๆนะเพื่อน เนาะ เนี่ย นะครับมันคนกินได้เพื่อนผมทำแกงเขียวหวานอร่อยมากบอกเลย นะครับเอาไปจิ้มน้ำพริกกินก็ได้ นะครับ เนี่ยทิ้งทิ้งไว้ บ่อเดี๋ยวมัน เดี๋ยวพอ มันเน่าใช่ป่ะมันปลามันก็กินได้ แล้วก็ สัตว์น้ำในบ่อก็กินได้เพื่อน เราก็ประหยัดหัวอาหารเนี่ยเพื่อนเราก็ให้หัวอาหารน้อยหน่อยแต่หัวอาหารก็ต้องให้บ้างนะ เพื่อเป็นการบำรุงอ่ะเหมือนอาหารเสริมอ่ะเหมือนเรากิน วิตามินอ่ะก็ ให้ปลากินบ้างนะครับ มันก็ไม่ได้แพงมากขนาดซื้อไม่ได้นะหัวอาหารแต่ซื้อเยอะมันก็ไม่ไหวเนาะ โอเคเดี๋ยวผมเก็บ เก็บไปแล้วเดี๋ยวเราไป ให้ปลากันครับ เพื่อนเราก็ได้ อาหารปลาแล้วเนาะ ปลามันก็มารอแล้วเพื่อนเดี๋ยวเราจะ โยนให้ปลากินนะครับผม เราเลี้ยงมาธรรมชาติเนาะ อ่าผมจะโยนให้ปลานะครับ อ่า เอานะ ไปแล้วนะ เนี่ยเพื่อนเลี้ยงง่ายๆเพื่อนนะ ก็ มีอาหารเม็ดก็ผสมผสมลงไปนะเพื่อนนะ ก็ ให้มันกิน ปนๆกันไปเพื่อน เลี้ยงให้มันง่ายมันก็ง่ายอะเพื่อน นี่ปลาผมสี่อืมสี่เดือนแล้วเนาะ นะครับสี่เดือนแล้ว นี่ครับผมก็โยนอาหารเม็ดไปด้วย คือพออาหารเม็ดมัน มันหมดใช่ป่ะ เดี๋ยวมันก็กินพวกไอ้ผลไม้เองนะครับผม คือแล้วเราเราไม่อยู่อ่ะเพื่อนหมายว่าเรากลับไปแล้วกรุงเทพแล้วอ่ะ มันก็ มันก็ยังกินนะ มันก็ยังกินของมันอ่ะ พวกตะไคร่พวก อ๋อต้องดูปลาด้วยไม่ใช่เอาปลาดุกไป <laughs> นะแต่ผมเคยเห็นเห็นในคลิป YouTube นะ ก็ปลาดุกอ่ะ มันก็กินนะผลไม้อ่ะเออถ้ามันไม่มีอะไรกินจริงๆอ่ะ มันก็กินนะ นะครับ คือมันอดอยากนะเพื่อน มันก็ต้องกินแหละ นะครับ เหมือนคนอ่ะไม่ชอบกินนู่นกินนี่ แต่พอลองไปเดิน เดินป่าดิ หรืออดอดดิ เดี๋ยวก็กินเองอ่ะ นะฮะ มันมันหิวอะเนาะ มันก็ต้องกินแบบธรรมชาตินะครับ อืม ก็ ชวนเพื่อนมาเลี้ยงกันครับง่ายๆ อันนี้เป็นปลากินพืชนะนะครับ พวกปลานิลปลา เอ่อปลานิลปลาอะไรปลาในปลาอะไรพวกนี้คือปลากินพืชทั้งหมดนะครับ ผมจำชื่อไม่ค่อยได้ละ ปลาตะเพียนปลาแหปลากระแหอะไรเงี้ยครับ ผมก็รวมๆกันไปเนาะ นะครับ ปลากินพืชทุกแทบทุกอย่างเลย ผมมีประมาณเก้าชนิดเนาะนะครับ ปลานิลปลาในปลายี่สก นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับเพื่อนสวัสดีครับ